ในช่วงเวลานี้ได้เห็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งนะคะที่ระบุว่าให้ไปตรวจว่าภูมิคุ้มกันขึ้นมาในระดับใดสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วครบ 2 โดส คุณวิภาปิ่นแก้วไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญวิทยาด้านภูมิคุ้มกันนะคะก็ระบุว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่จำเป็นและการตรวจหาเชื้อขณะการตรวจหาภูมิคุ้มกันขณะนี้อยู่ในระดับงานวิจัยเท่านั้นค่ะ
หลากหลายข้อความของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์แสดงความคิดเห็นต่อการตรวจหาภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม บางคนมองว่าไม่มีความจำเป็นต้องตรวจหาภูมิคุ้มกัน แต่บางคนสะท้อนถึงความไม่มั่นใจว่าฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มจะมีภูมิคุ้มกันหรือไม่ ให้เหตุผลว่าช่วงหลังพบมีผู้ฉีดวัคซีนติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงระยะนี้โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งมีโฆษณาประชาสัมพันธ์บริการตรวจหาภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม มีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาท แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาภูมิคุ้มกันและโรคภูมิแพ้ระบุว่าการตรวจหาภูมิคุ้มกันหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไม่มีความจำเป็น ทางการแพทย์ไม่แนะนำเพราะการตรวจขณะนี้อยู่ในงานวิจัยเท่านั้น
วัคซีนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด -19 ที่เรากำลังฉีด หรือวัคซีนอื่นๆในอดีตนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีการเจาะหาภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าวัคซีนต่างๆเหล่านี้ฉีดแล้วภูมิคุ้มกันเนี่ยต้องเรียกว่าขึ้นเกือบจะ 100% ทุกคน ความจำเป็นที่จะต้องไปฉีดเนี่ยโทษไปเจาะหาภูมิคุ้มกันเนี่ยก็เลยไม่มีความจำเป็นครับ
นอกจากไม่มีความจำเป็นตรวจหาภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาภูมิคุ้มกันและโรคภูมิแพ้ระบุว่าความแม่นยำของการแปลผลที่ได้จากการตรวจหาภูมิคุ้มกันแม่นยำไม่ถึง 100% มีทั้งผลลบลวงผลบวกลวงรวมทั้งแต่ละห้องปฏิบัติการน้ำยาที่ใช้ตรวจหลากหลายชนิดยังไม่มีมาตรฐานกลางรวมทั้งหน่วยที่ใช้วัดก็มีความแตกต่างกัน
การตรวจหาภูมิคุ้มกัน ก็มีความแม่นยำไม่ 100% ด้วยเช่นกัน ไปตรวจแล้วจะมีทั้งผลบวกลวงและผลลบลวง ผลบวกลวงหมายความว่าภูมิคุ้มกันไม่ได้ขึ้น แต่ตรวจเจอว่าขึ้น เรื่องทางการแพทย์เนี่ยความแม่นยำของตัวเลขต่างๆต้องเกิดจากการเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมาก การตรวจภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานหลังฉีดวัคซีนในทางการแพทย์เราไม่แนะนำครับทั่วโลก มีแต่งานวิจัย เพราะฉะนั้น ตัวเลขความแม่นยำว่าฉีดวัคซีนแล้วภูมิคุ้มกันขึ้นมากน้อยแค่ไหน ในทางการแพทย์เราเลยไม่ค่อยหยิบมาพูดกัน เพราะตัวเลขหลักต่างเหล่านั้นก็เชื่อถือได้ไม่มาก เพราะจำนวนที่ตรวจมันมีน้อยเกินไปครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาไม่เจาะกัน เพราะว่ามันทำให้เกิดผลนั้นที่กังวลกันที่สุดคือผลลบลวง ก็คือตรวจแล้วบอกว่าไม่มีภูมิคุ้มกัน แต่จริงๆมีฮะ แต่อุปกรณ์เครื่องมือน้ำยา แม้ให้ใช้ของดีที่สุดนะครับ มันก็ผิดพลาดได้ครับ
การตรวจหาภูมิคุ้มกันหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 การแปลผลที่ได้ไม่ยืนยัน 100% หากการแปลผลเกิดความผิดพลาด อาจจะทำให้ผู้ตรวจนั้นกังวลใจ และยังทำให้เสียเงินค่าตรวจ สิ่งสำคัญผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็ม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาภูมิคุ้มกันและโรคภูมิแพ้มองว่า ขณะนี้ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 วิภาปิ่นแก้ว ไทย PBS รายงาน